นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจินดามณีสหโกติ สัตตังเทวานางังมนุษะเทวานางังอะมนุษะเทวานางังสามณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัตเฉยเหตปาริเทวันติปียังมะมะมณีจินดาปัญจาทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทาสาัสนสะณมามิหัง สัพเพชนาะพระหูชนาะมหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเสนหา พรหมสเสนหาอิทธิสเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติสัตตังเทวานางัง มนุษะเทวานางอามนุษะเทวานางสามณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิฮปาริเทวันติปียังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทัสะณาม,ามิหังสัพเพชนา พระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธทังปิยินสียังเทวมนุษานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมเสเนหา อิถิสเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธะสังมิณาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติสัตตังเทวานาังมนุษย์เทวานาัง อมนุษสะเทวานางสามณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิิปาริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจาทานาังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนา มหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวะมนุษานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนามามิหังพุทโธโ,โสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทิสเสนหา ราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธะสังมินาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติสัตตังเทวานางังมนุษะเทวานางังอมนุษะเทวานางัง สามณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยเิปาริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสะณาม,ามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธทงัง ปิยินสียังเทวะมนุษณานางปิโยนาคาสุปันนานางปียินสียังนะมามิหังพุทธโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมเสเนหาอิทิเสเนหาราชาเทวีมณีรักขัง ปิยางมะมะพุทธะสังมินาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุษะเทวานังอะมนุษะเทวานังสามณีจิตตังปุตรีจิตตัง อาคัตเฉยเหปาริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียงังเทวะมนุษณานาง ปิโยนาคะสุปันนา,นางังปียินสียังนามามิหังพุทโทโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินท,สนสนทัสเนหาพรหมสเนหาอิทิเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสสังมิ นาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุษะเทวานังอมนุษะเทวานังสามณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยิิปาริเทวันติ ปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทาสาัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธทงังปิยินสียงังเท е วะมนุษานางังปิโยนาคะสุปันนานางัง ปียินสียังนะมามิหังพุทธโ,ทโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเสนหาพรหมสเสนหาอิทิสเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินาะชาลีติพระอระหัง สัภะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุษะเทวานังอมนุษะเทวานังสามณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัตเฉยเหตปาริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดา ัจะทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพระหูชนามหาจินดาเอหิพุทธทงังปิยินสียังเทวมนุษยานางปิโยนาคา้าสุปันนานางังปิยินสียังนะมามิหัง พุทธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเสนหาพรหมสเสนหาอิทธิสเสนหาราชาเทวีมณีรัขังปิยังมะมะพุทธสังมินาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเม จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานางังมนุษะเทวานางังอามนุษะเทวานางังสามณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัตเฉยหิปาริเทวันติปียังมะมะมณีจินดาปัญจทานางังทาสาโกมังทาสีโกมัง ิลนทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาะพระหูชนาะมหาจินดาเอหิพุทธทงังปิยินสียังเทวมนุษณางปิโยนาคะาสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควา สังโฆโสภควาอินทสเสนหาพรหม,มสเสนหาอิทธิสเสนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเมจินดามณีสหโกติ สัตตังเทวานางังมนุสสะเทวานางังอะมนุสสะเทวานางังสามณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัตเฉยเหตปาริเทวันติปียังมะมะมณีจินดาปัญจาทานางังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทาาัศนะมามิหัง สัพเพชนาะพระหูชนาะมหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุษณางปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเสนหา พรหมสเสนหาอิทิสเสนหาราชาเทวีมณีรัขังปิยังมะมะพุทธสังมินาชาลีติพระอระหังสัพพะลาพังประสิทธิเม